สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ลำตะคอง วิวดีมากดูนะครับ นั่งชิลได้เลย สาวๆ อันนะ นะ ชื่ออะไรฮะ
นานาค่ะ
นันนาฮะ <laughs> นานานานะ เป็นวิวที่สวยงามมากครับตรงนี้ เหมาะกับการนั่งเล่นพักผ่อน สวย ข้างหลังก็จะเห็นกังหันลมนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า ตรงไหน ตรงนี้ สวยมาก วันนี้อากาศดีครับ น้ำเต็มฟ้า ตรงนี้ก็เป็นทางรถไฟนะฮะนี่ เป็นทางรถไฟนะครับ เลียบไปนี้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  นะครับ ทางรถไฟนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปสู่ ประตูสู่แดนอีสาน ว้าว เดี๋ยวเราพาไปดู ป้ายนะครับ ประตูสู่แดนอีสานนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่แถว อยู่ไม่ใช่แถวสิ ต้องเป็นลำตะคองนะครับ เราอยู่ที่ลำตะคองนะครับ นี่ก็ถนนมิตรภาพนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูครับ ประตูสู่แดนอีสานนะครับ นี่ครับผม Welcome Welcome Yes ประตูสู่แดนอีสานนะครับ ถ้าใครผ่าน ถ้าใครจะไป อีสานนะครับ ต้องผ่านเส้นนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็มีเส้นที่เขาทำใหม่แล้วนะครับ ก็จะเป็นเส้น M6 นะครับ M6 ก็ข้างบนนี่แหละครับ อันนี้ M6 ก็ผ่านข้างบนเหมือนกันนะครับ นี้มิตรภาพเส้นมิตรภาพก็อยู่ข้างล่างนะครับ M6 อยู่ข้างบนนะครับ ถ้าใครจะไปอีสานก็ต้องผ่านครับผม ไม่ผ่านก็อ้อมครับ
สวัสดีค่ะ เรามาทำอะไรคะวันนี้เรามาทำอะไรคะคุณลุง
นั่งกินข้าวครับ โอ้
อร่อยไหม
ยอดข้าวครับ เคี้ยวไม่ต้องเคี้ยว
ในแก้วก็คือไม่มีอะไรเลย อะไรเลยนั่งเท่ๆทำมุมอยู่คนเดียว นี่ แป๊บบีแป๊บบี น้อง ไม่เอาเก้าอี้ใหญ่มา เออ เออ นี่คือ แรงงานต่างด้าว นี่นี่ สวยมาก เออ อ่ะไปไป เออ
ใช่นี่แหละ